ไปจับคอเลตเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาลองเจียร์วาล์วนะครับ วาล์วนี่วาล์วเก่ามีขี้เขม่าเราก็ขัดรุ่นนี้ก็จะมีแปรงขัดให้ด้วย ขัดก่อนขัดเพื่อให้ขี้เขม่ามันออกทั้งหมด นะหรือไปจับสว่านแล้วกระดาษทรายขัด ครับขัดวาล์ว นะ แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถจับสั้นจับยาวได้นะครับเพราะว่าเป็นคอเลตนะครับจับยาวได้จับยาวให้ดูก่อน จะสังเกตว่า คอเลตเนี่ย การจับของวาล์วเนี่ยมันจะค่อนข้างเที่ยงนะครับเที่ยง นิ่ง นะนิ่งนะครับ แต่เจียจริงๆเราก็จับใกล้นิดนึง ใช้มือขันก็ได้ครับ ก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำ ปั๊มน้ำของเขานะครับก็ เหลืออยู่ครึ่งเดียวไม่สมบูรณ์ก็เอาปั๊ม ตัวเล็กๆนะมาใส่ ก็พอครับเหลือเฟือ นะ เกียร์ครับ เนียนอยู่ หิน นะครับ หินน่าจะใช้เบอร์120ถ้าเราต้องการให้เรียบเนียนนะครับ เราก็จะใช้หินตัดหิน นะ ถ้าใช้มีดตัด อาจจะไม่ค่อย เจียออกมาแล้วมันอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะ ใช้หินตัดหิน หินที่เราจะเจียนะครับ ลองเจียร์สองตัวนะครับลองเจียร์สองตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่ นี่วาล์วเก่านะวาล์วเก่า ลองเจียร์ดูนะครับ แล้วก็จับได้ถึง20 มิลนะครับลูกคอเลตสั่งคอเลตมานะครับ3 มิล4 มิล5 มิลไล่ไปเรื่อยนะครับ นะจับได้ครับแต่วาล์วจริงๆไม่ถึงแล้วนะครับ เนี่ยจับได้แกนโตขนาดนี้รูแล้วก็ฟาดทะลุเท่ากับลูกคอเลต โอเคครับ ชุดนี้ก็ สรุปแล้วมอเตอร์นะครับมอเตอร์ ที่ทำอยู่ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ กำลังไม่พอนะครับเลยไปเปลี่ยน มอเตอร์นะครับ1 3 1/3นะครับ1/3อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่าง เครื่องนี้ก็ ปรับปรุงนะครับเรื่องคอเลต นะสายพานเดิมเป็นสายพานแบบ กลมๆนะเราก็ใช้สายพานแบนอันนี้เป็นสายพานกบนะเลื่อยไม้นะมาใส่มากีตาร์นะ แล้วก็มอเตอร์ปั๊มน้ำก็ ประยุกต์ใช้ตัว ไดโวเล็กๆมาใส่ จากเดิมเหลือมาแค่นี้นะครับถ้าเราจะแปลงก็ต้องทำใบพัดใหม่ ทำชุดนี้ใหม่ทั้งหมดก็เลย เอาง่ายๆแต่ใช้งานได้นะครับลูกไม่กี่ตังค์นะครับ100 กว่าบาทมาใส่ นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับเครื่องเจียร์วาล์ว นะ ก็สำเร็จไปด้วยดีมันจะไม่จบอยู่แค่นี้นะครับต้องทดลองเจียดูแล้วทดลองตัดดูว่า มันเป็นเช่นไรนะครับ มันจะไปอยู่จุดไหนต้องดูอีกทีนึงค่อยปรับปรุงและประยุกต์ใช้เนื่องจากตัวเก่าเขาคอสั้นนะตัวเก่าคอสั้นนะ อยู่แค่นี้เองนะครับแล้วก็เรามาเสริมคอเลตหัวจะยาวขึ้นมาเพราะงั้นเวลาเราเจียมันเข้าไปไม่ถึงก็เสริมนะครับเสริมหน้านี้เนี่ยตัวนี้คือตัวเสริมนะครับเนี่ยแผ่นรอง ทำให้เราหมุนไปได้เยอะขึ้นนะฮะเยอะขึ้น นะครับเยอะขึ้น นะเยอะขึ้น ไม่งั้นหมุนไปได้ไม่เยอะนะครับ เจียยาก นะปรับปรุงได้ครับหน้าหลังถ้าเราต้องการให้ยาวออกมาเราก็เสริมเข้ามาหน่อย แค่นั้นก็จบแล้วก็ดีกว่าปากจับเดิมๆนะครับปากจับเดิมๆเขา มันก็มีอยู่นิดเดียวนะครับนิดเดียวคอเลตก็จับดีกว่าอยู่แล้วนะครับจับสั้นจับยาวได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ นะครับเผื่อใครเอาไปประยุกต์ใช้ขอบคุณครับจากช่างไพฑูรย์